วันนี้เรามาชมพระนะครับ นี่คือพระปางวิตกะมุทธานะครับ วิตกะมุทธา เป็นนั่งนะ นั่งประทานพรนะ ประทานพรหรือบางคนจะแสดงธรรมนะครับ นั่งแสดงธรรม นั่งบัลลังก์นะฮะ ตัวฐานนะครับ อันนี้รูปแบบก็มาจากอินเดียนะครับ มาจากอินเดีย ดูเนื้อหานะ ดูเนื้อหา ทำไมผมชอบวิตกะมุทธา เพราะว่ามันสื่อได้ความหมายได้กว้าง เหมือนพิจารณาไตร่ตรองน่ะ ตะกะเนี่ย ตะกะนะ ไตร่ตรอง ใคร่ครวญพิจารณาไตร่ตรองเนี่ย มีเอาไปใช้หลายศาสนานะ ยกมือ ยกตัวอย่างเช่นฮินดูโยคะ การใช้โยคะ ยกมือ ยกตัวอย่างนะ พุทธศาสนาก็ใช้เช่นเดียวกันนะครับ มีแบบเนี้ย ส่วนมากจะเห็น ส่วนมากจะเห็นยืนนะ ส่วนมากจะเห็น อันนี้ตรงนี้หายไป คือความเก่าเป็นเนื้อดินนะ อันนี้เป็นเนื้อดินนะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ ผมจะถอดให้ดูว่าเป็นแบบไหน ผมเคยลงแล้วล่ะ บางคนยังไม่รู้ไง พิจารณาไตร่ตรอง ใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง ผมจึงชอบความหมายนะ ความหมายวิตกะมุทธานี่ มุทธาก็คือนะครับ เดี๋ยว บางคนไม่รู้นะ ผมจะให้ดู อันนี้ถอดดูก่อน ได้เห็นจะๆ นะ <laughs> ได้เห็น ได้รู้นะ บางคนไม่รู้นะ หลักความหมายบางคนเห็น ส่วนมากจะเห็นแต่ยืนๆ นะ เห็นพระยืนนะ อันนี้พระนั่ง พระนั่งในบ้านเราจะเห็นมีน้อยนะ นอกจากเว้นจากพระกุเท่านั้นนะครับ ส่วนมากจะเห็นพระกึน ยืนก็เป็นเนื้อสำริดนะ ยกมือสองข้างอะ สำริด ดูเนื้อครับ ดูเนื้อ ดูเนื้อ พิจารณาดูเนื้อนะครับ เนี่ย ปางแสดงธรรมเขาเรียก หนามากครับ หนามาก ที่จริงเป็นองค์ใหญ่บึ้มๆ นะ เขาตัดมาใส่กรอบขนาดนั้น ดูเนื้อหาเขา สุดๆ นะ ดูความเก่านะ นี่คือพระกุเดิมๆ นะ ดู หนามากครับ หนาเป็นนิ้วเลยนะ เป็นนิ้วเลยนะครับ เป็นนิ้วเลย นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นลักษณะนี้นะ หนาเป็นนิ้วนะครับ เป็นนิ้วเลยนะครับ ความลั่นลานก็มีอายุนะ นะครับ ดูไขขึ้นนะ นะครับ ผมชอบอยู่อย่างนึงคือพิจารณาไตร่ตรองนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ หลักการให้พิจารณาให้คิดไตร่ตรองดู ผมไม่แน่ใจข้างบนจะเป็นแบบไหน เป็นปกหรือเป็นอะไรสักอย่างนะ ดูข้างบน ผมก็มีแค่นี้นะ